สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอ สลัดเน่าเล่าข่าว by ลุงศักดิ์วันนี้ต้องพูดถึงเรื่องนี้จนได้ครม.มีความเห็นชอบ Entertainment Complex เรียบร้อยแล้ว จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ แต่ในนั้นมันมีคาสิโนเสรีอย่างถูกกฎหมายซ่อนอยู่ในนั้นไม่ใช่เหรออ้าวเห็นวันก่อนเนี่ยกฤษฎีกาส่งความเห็นออกมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ เหมือนกับจะค้านนะ เท่าที่อ่านดูกฤษฎีกาขวาง Entertainment Complex Entertainment Complex ไม่ตรงปกเรื่องนี้ถ้ากฤษฎีกาไม่ใช่ข้าราชการก็คงจะค้านเต็มเหนียวมากกว่านี้ แต่เขาต้องค้านแบบนิ่มๆกลัวโดนย้ายหรือเปล่างานนี้รัฐบาลอ่านไม่ออกเองหรือว่ารัฐบาลแกล้งตีมึนกฤษฎีกาบอกเฮ้ย Entertainment Complex เนี่ยจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่เขาเรียกบอกว่าการท่องเที่ยวแบบที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งดูจากรูปการแล้วเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับนโยบาย แล้วจะต้องบอกว่าไอสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยมันคืออะไรต้องชี้ชัด มันจะเป็นโรงแรม มันจะเป็นสถานบริการ หรือมันจะเป็นร้านอาหาร ซึ่งแต่ละกิจกรรมมันมีกฎหมายควบคุมเฉพาะอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายมาเสริมในเรื่องนี้อีกอันนี้กฤษฎีกาเขาตีความออกมา ซึ่งอันที่จริงสถานบันเทิงครบวงจรในความเข้าใจของประชาชนอ่ะมันไม่ใช่สถานที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อจะส่งเสริมการพนัน แล้วอีกอย่างหนึ่งร่างกฎหมายที่เสนอมาเนี่ยบอกว่าจะแก้ไขการพนันผิดกฎหมายจะแก้ยังไง และถ้าจะแก้การพนันผิดกฎหมายมันก็ต้องว่าด้วยกฎหมายเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยคือกฎหมายเกี่ยวกับการพนันไปแก้กฎหมายตรงนั้นโดยตรงเลย ซึ่งกฤษฎีกาก็บอกว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้ร่างกฎหมาย Entertainment Complex เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรไม่บอกให้ชัดเจน ซึ่งกฤษฎีกาก็บอกว่ามันจะต้องเสนอข้อมูลที่ชัดเจนให้กับสังคมก่อนที่จะเสนอต่อครม.แต่เอายังไงก็แล้วแต่คุณกฤษฎีกาเถอะ เพราะว่าครม.เขาอนุมัติแล้ว แบบนี้ก็เตรียมนำเสนอเป็นกฎหมายสู่สภากันแล้วสินะพอนักข่าวไปถามกฤษฎีกาว่าขวางเต็มตัวเลยใช่ไหมกฤษฎีกาบอก ไม่ได้ขวางอย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวผมจะถูกย้ายเดี๋ยวเจ้าของรัฐบาลจะไม่พอใจผมนะเลขากฤษฎีกาว่าไว้กฤษฎีกาเขาตั้งข้อสังเกตเขาค้านแบบนิ่มๆซึ่งนักข่าวก็รู้แต่แกล้งถามส่วนรัฐบาลน่ะก็รู้แต่แกล้งบื้อประเด็นก็คือถ้าเกิดจะทำสถานบันเทิงครบวงจรน่ะมันสามารถทำได้เลยมันมีกฎหมายอยู่แล้วแต่ไอ้กฎหมายที่ขาดไปมันก็คือเอาการพนันมาให้ถูกกฎหมายก็คือคาสิโนเสรีสรุปแล้วเนี่ย Entertainment Complex มันคือข้ออ้าง สิ่งที่ต้องการที่แท้จริงก็คือคาสิโนเสรีก็รู้กันอยู่นี่นะทั้งกฤษฎีกาทั้งคนในประเทศแม้กระทั่งคนในรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลก็บอกว่าเอ้ยคาสิโนนี่ไม่ได้เน้นมีแค่ 10% กฤษฎีกาก็บอกอ้าวแค่ 10% อย่างนั้นก็ไม่ต้องทำเลยก็ได้นี่นะ กฎหมายมันมีที่มาอย่างนี้นี่เอง ซึ่งคุณพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีคลังและก็รองนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่า มีการทำแบบสอบถามแล้วไม่มีใครที่ไม่เห็นด้วย เฮ้ย ถามใครวะ ในเชิงหลักการเนี่ย Entertainment Complex เนี่ย 90% เนี่ยเห็นด้วยเกือบทั้งหมด มันเป็นแค่ข้อสังเกต ไม่ได้เอาการท่องเที่ยวมาบังหน้า แล้วก็ยังบอกอีกนะว่ารายได้จากคาสิโนเป็นแค่เพียงส่วนน้อย เอาจริงๆแล้วอ่ะในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันเคยมีเสียงแตกออกไปหลายเสียงไม่ใช่เหรอ ตอนแรกพรรคร่วมเนี่ยค้านกันอย่างหนักเลยนะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยว่าออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลยนะพรรครวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าไม่ได้นะ มันไม่ชัดเจน คนแรกเลยนะคุณท็อปวราวุธตอนแรกค้านอย่างสุดตัวเหมือนกัน ตอนนี้เขาบอกว่าก็ยังเป็นห่วงอยู่นะ ห่วงคนที่มีนิสัยติดการพนัน แล้วก็ยังสงสัยว่าจะมีการใช้แรงงานจากกลุ่มผู้เปราะบางผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการด้วยหรือเปล่า จะได้ช่วยเหลือเขาด้วยคุณทวีสอดส่องบอกว่าสสในพรรคต้องสงวนท่าที เพราะส่วนใหญ่สสในพรรคเนี่ยจะเป็นมุสลิม มุสลิมเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องการพนันนะ แต่มุสลิมเนี่ยเขาก็ไม่มุสาด้วยนะ คุณทวีตรงนี้ก็อย่าลืมนะ คนในพรรคเขาสังเกตคุณอยู่ คุณอนุทินก่อนหน้านี้เนี่ยขวางเต็มตัวก็อย่างที่บอกนะ แล้วก็เลขาพรรคลูกในวินก็ออกมาตั้งข้อสังเกตเยอะแยะ แต่ส่วนคุณอนุทินนี่เรียกว่าสะท้อนสัญญาบางฉากบางตอนเรียกว่าพลิกหลายตลบนะ คนนี้เรียกว่าตามให้ทันละก่อน ก็บอกแล้วเคยแถลง4ข้อค้าน เพราะว่าเหตุไม่ตอบเจตนาของประชาชน แต่ล่าสุดบอกว่าไม่ขัดขวางแล้วครับ เอ้าสงสัยที่บุรีรัมย์น่ะจะมีการตั้งสัก1ที่หรือเปล่า เห็นบอกว่าจะมี5ที่ โอ้โห กระทรวงมหาดไทยเห็นด้วยในหลักการ แต่หากปรับปรุงข้อกฎหมายแล้วเนี่ยก็ต้องเสนอครม.อีกครั้งหนึ่ง <laughs> นายกอ่าน iPad บอกเลยว่ากฤษฎีกาแค่แสดงความคิดเห็น ปรับปรุงเสร็จก็เข้าสภาได้เลย เอ๊ะ หลังๆเนี่ยเขาไม่ต้องวัดพลังกันแล้วใช่ไหมพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยหลังๆเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกันแล้ว หลังจากไปตีกอล์ฟกันมาคราวนั้นเฮ้ยหัวหน้าพรรคของร่วมรัฐบาลเนี่ยลืมอีกคนหนึ่งหรือเปล่า คุณพีรพันธ์ด้วยนะ แล้วก็ลุงป้อมด้วยนะ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่เขาอยู่คนละซีกแม่ลุงป้อมไม่เกี่ยว แต่คุณพีรพันธ์น่ะพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้แสดงความคิดเห็นตรงนี้เลยนะ แปลกไหม ตอนนี้ก็มาวัดพลังถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของไอ้ Entertainment Complex นี่ เสียก่อนนะครับ คนนี้เลยพูดถึงข้อดีแน่นอน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เขาบอกว่ามีข้อดีเยอะแยะไปหมดเลยนะ เพราะมันไปหมดแล้วเหลือแต่ข้อเสียไม่ใช่ เดี๋ยวเขาจะบอกข้อดีให้ฟัง ข้อดีข้อแรกจะมีการลงทุนอยู่ถึง100,000 ล้านบาทรายได้ 120,000 ถึง 204,000 ล้านนี่ต่อปีกันเลยทีเดียวนะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 5-10% กระตุ้นการท่องเที่ยวนอกฤดูกาลอย่างน้อย 13% นักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นจะมีการจ้างงาน 9,000 จนถึงหมื่นกว่าตำแหน่งเชียวนะ และเงินภาษีจะเข้ารัฐ 1.2 ถึง 40,000 ล้านบาทต่อไป อันนี้เป็นรายได้ จากโรงแรมสวนสนุกแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ถึง 30,000 กว่าล้านเชียว ส่วนคาสิโนเนี่ยเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองนะ ประเมินว่าจะมีสัก 3,000 ล้าน เอ้า แค่ 3,000 ล้านนิดเดียว แล้วจะไปเสี่ยงกฎหมายทำเพื่อเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่ หาสักกระเบืออะไรครับ แล้วก็ยังบอกว่าจะเกิดพายุหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยอย่ามาพูดเรื่องพายุหมุน ประชาชนฟังแล้วก็ไม่เชื่อแล้ว ส่วนคนนี้คุณธนวัฒน์พลวิชัยอธิบดีมหาลัยหอการค้า บอกว่าควรจะเน้นประโยชน์เกี่ยวกับต่างชาติเพื่อจะเน้นการท่องเที่ยว ไม่ใช่มาเน้นธุรกิจการพนันอย่างเดียว เพราะว่าการสื่อสารของรัฐบาลเนี่ยมันวนเวียนวนเวียนอยู่เกี่ยวกับการพนันเป็นหลัก แต่เวลาชี้แจงรายได้จากการพนันมันมีแค่ไม่ถึง 10% แล้วแบบนี้จะเอามันมาทำมาเสี่ยงกับความรู้สึกของคนไทยไปเพื่ออะไร เฮ้ยซึ่งเขาก็บอกว่าปัจจุบันน่ะมีหลายประเทศนะที่ทำ รายได้จาก Entertainment Complex เนี่ยถึง1ล้านล้านบาทเชียวถ้าทำ Entertainment Complex อย่างเดียวแล้ว มันรายได้ดีขนาดนั้นแล้วจะมาสนใจอะไรกับ 3,000 ล้านไอ้คาสิโนเสรี <laughs> ทำมาเพื่ออะไร มันนิดเดียวเองนะ ถ้ามันน้อยขนาดนั้นก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำถูกไหม ตอนนี้มาถึงคนที่เป็นวิตกกังวลแทนคนไทยแล้วก็ไม่เห็นด้วยในเชิงหลักการมาฟัง คำนี้ใช้ได้เสมอ มันมีปีศาจอยู่ในรายละเอียดมันเป็นการพนันไง มันไม่ดีพูดกันตรงไปตรงมา ถ้าพูดถึงเรื่องการพนันไอ้ตรงนี้บอกตรงๆว่าส่วนมากบ้านเราเนี่ยมือถือสาก ปากถือศีลเราไม่เล่นการพนันแต่บ่อนนี่เกลื่อนเมือง สภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเขาบอกว่าไอ้การพนันส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเงินโอนนะ มันจะไม่ถูกมาคำนวณเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะเอ้าแล้วทำไมคุณจุลพันธ์เอามาคิดล่ะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดผลผลิตเพราะฉะนั้นรายได้จากคาสิโนเนี่ยมันจึงไม่เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อระบบเศรษฐกิจอ้าวนั่นไงผลบวกทางเศรษฐกิจอะไม่ชัดเจนแต่ผลเสียผลกระทบเชิงสังคมเนี่ยมันใหญ่หลวงนักเพราะฉะนั้นควรจะศึกษาตรงนี้ให้มากๆก่อนอย่าคิดแต่รายได้อย่างเดียว แล้วมุมมองของคนที่ทำการศึกษาเนี่ยเรื่องนี้มาอย่างยาวนานก็คือคุณสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์เขาก็ยังบอกเลยว่า มันไม่ควรทำเป็นสัมปทานมันควรจะทำเป็นการประมูลถ้าคิดจะทำจริงๆแต่ก่อนที่จะทำเนี่ยจะต้องวางโครงสร้างมาตรฐานการรองรับเนี่ยให้มันได้ชัดเจนก่อนแต่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยยังพัฒนาไปไม่ถึงจุดนั้น อันนี้มาฟังคนนี้เลยนะครับ พูดทุกคำพูดของเขาเนี่ยจะถูกพ่อนายกก๊อปปี้เอามาใช้หลายอย่างหลายครั้ง ตรงนี้ก็เหมือนกันคุณโฮมบอกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องโครงสร้างต่างๆเนี่ยไม่มีทางที่จะสู้มาเก๊ากับสิงคโปร์ได้ อันนั้นเขาเชี่ยวชาญแล้วก็เขาก็ทำกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมาเก๊ากับสิงคโปร์มันก็ไม่ได้ไกลกันเลยนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงที่ความโปร่งใสในการทำธุรกรรมตรงนี้ งานระดับ 100,000 ล้านนี้มันไม่ควรจะถูกผูกขาดเพียงนายทุนไม่กี่คน มันต้องทำให้เกิดการประมูล ไม่ใช่เกิดการให้สัมปทาน พอพูดถึงนายทุนเนี่ยถ้าโครงการนี้มันผ่านทะลุปูโป่งไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เอ๊ะ แล้วนักลงทุนในประเทศไทยมีใครเล็งเอาไว้แล้วหรือยัง หรือว่ามีการล็อกสเปคหรือเปล่า ต้องดูตรงนี้ก่อนว่า Entertainment Complex ที่พูดกันอยู่นี้ ความหมายของคนไทยทั้งหมดพูดเป็นร้อยรอบ แล้วก็พูดตรงไปตรงมา มันก็คือจะเปิดคาสิโนเสรีนั่นแหละ คือหัวใจหลัก แต่แอบแบะแกล้งบอกมีแค่ 10% จะมาอ้างว่าสถานบันเทิงครบวงจรแบบนี้โกหกตั้งแต่ยังไม่ได้ทำ เห็นว่าตั้งใจจะทำ5ที่ทั่วประเทศไทย พรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยสงสัยบุรีรัมย์คงอยู่หนึ่งในนั้นแล้ววะ จุดหลักๆก็คือเมืองที่มีสนามบินเนี่ยคงจะมีแน่นอนแล้วก็หลายที่ด้วย ตัวอย่างเช่นเชียงใหม่ภูเก็ต ยังผูกขาดบุรีรัมย์ด้วยหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ แบบนี้นายทุนที่เกี่ยวกับการก่อสร้างกับตาลุกวาว เอ๊ะ อนุทินเกี่ยวข้องหรือเปล่า แต่ที่เปิดตัวออกมาชัดเจนก็คือลาตินไมสมาคม เห็นเขาจะไปร่วมมือกับเกาหลีนะ แล้วก็มีบริษัทอู่ตะเภา International Aviation ที่เขามีการโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเอาไว้แล้ว แล้วที่สำคัญตรงนี้ กลุ่ม CP ให้ความสนใจอย่างมาก นั่น เอายังมีกลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ปก็สนใจเหมือนกัน และที่สำคัญกลุ่มทุนพราว ที่เป็นผู้เล่นใหญ่ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ เขาสนใจเปิดที่พังงาที่มันติดอยู่กับภูเก็ตด้วย เอากลุ่มทุนต่างประเทศก็ให้ความสนใจไม่แพ้กัน อันนี้มาจากลาสเวกัสเลยนะครับ แซนคอร์ปอเรชั่น นักลงทุนในอเมริกาสิงคโปร์แล้วก็มาเก๊า แล้วก็กลุ่มวินรีสอร์ท ซึ่งมีการลงทุนรูปแบบนี้ทั้งในอเมริกาและก็มาเก๊าเช่นกัน ล่าสุดคุณทักษิณไปพูดที่ Dinner Talk บอกว่าเดี๋ยวจะเอาพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินด้วย อันดับแรกเลย Entertainment Complex ต้องเสียค่าเข้า 5,000 บาท แล้วจะให้พนันต่างๆเนี่ยมันหมดไป มันก็ไม่มีทางหมดไป มันมีแต่นักท่องเที่ยวมา แล้วก็แก้ไขปัญหาก็ไม่ตรงจุด ส่วนไอ้พนันออนไลน์เอาขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นบนดินได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง แบบนี้เขาเรียกว่ายอมจำนนต่อปัญหากูจะไม่แก้ปัญหาแล้วอะไรแก้ไม่ได้จับแม่งขึ้นมาบนดินให้หมดแล้วกำลังเดินทางไปสู่การเป็นฮับของทุกสิ่งทุกอย่าง888ให้เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกไปเลยแก้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไปซะแบบนี้ใช่ไหมครับที่ประชาชนในประเทศไทยต้องการหรือเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอนะครับผมคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า